แม่มาแล้วจ้า อ๊อฟปองศักดิ์นะคะ โพสต์ถึงป๊อบปองกูลค่ะ พร้อมเตือนสติชาวเน็ต เรียกได้ว่านะคะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ที่ทำเอาโซเชียลนี่ฮือฮาหนักมากสำหรับนักร้องหนุ่มเสียงเพราะนะคะ คุณป๊อบปองกูล หลังจากที่ได้ประกาศเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวนอกวงการอาจารย์ปลา โลกโซเชียลนะก็ได้เผยแพร่ภาพลักษณะเหมือนคุณป๊อปเนี่ยคบซ้อนกับสาวอีกคน นั่นก็คือสาวโบค่ะ ทางด้านหนุ่มป๊อปนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะคะ ว่าคบซ้อนจริงค่ะ ล่าสุดนี้เพื่อนร่วมวงการอย่างคุณอ๊อฟปองศักดิ์นะคะ ก็ได้โพสต์ข้อความถึงคุณป๊อบปองกูลด้วยค่ะ โดยเขานะคะได้เขียนว่าในความเป็นพี่ชายที่ออฟรักที่สุด พี่แม่งคือคนที่คอยให้กำลังใจให้สติให้บทเรียนดีๆหลายอย่างในชีวิตมาก พี่แม่งเป็นคนที่ออฟรักมากที่สุด แต่เรื่องถูกหรือผิดให้กฎของธรรมชาติมันตัดสินไปละกัน น้องคนนี้จะไม่ตัดสินพี่อย่างเด็ดขาด แต่เพียงอยากบอกว่าเราทุกคนล้วนเคยทำผิดกันทั้งนั้น มันจำเป็นด้วยหรือที่เราจะต้องตัดสินใคร ด่าว่าใครแรงๆ ด้วยถ้อยคำสนุกปาก เรื่องทุกเรื่องจะไม่น่าให้อภัยเลย ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องของคนอื่น แต่ลองเรื่องที่เป็นเรื่องที่ตัวเองทำสิ คนทุกคนมีเหตุผลทั้งนั้น บางทีเหตุผลของการกระทำผิดมันก็แสนจะยากที่จะเข้าใจ ปล่อยให้เวลารักษาแผลของทุกฝ่ายดีกว่า แล้วก็แฮชแท็กรัก และ แฮชแท็กเป็นกำลังใจ ให้ชาวเน็ตผ่านพ้นเรื่องราวคนอื่นไปได้เร็วๆ เมื่อเราเคลียร์ใจตัวเองได้ เราจะรู้ว่าสิ่งดีๆที่เขาเคยทำ มันมีมากซะเราลืมไปเลยว่าคนคนนี้เคยทำไม่ถูกใจในสายตาเรา นี่ก็เป็นข้อมูลนะคะจากสยามท็อปปิกค่ะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้นะคะ แหมนี่ก็เรียกว่าตอนนี้นะคะ เหล่าคนบันเทิงค่ะ ก็ตบเท้ามาอยู่ทีมคุณป๊อบปองกูลกันก็เยอะนะคะ คือเขาก็คงจะมีแง่มุมดีๆค่ะ แต่ก็ต้องอย่าลืมนะคะว่าเขาก็เป็นคนของประชาชนค่ะ ถ้าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์บ้าง ก็ตามที่คุณป๊อบปองกูลเคยออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ ว่าเขาก็ยินดีที่จะรับผลของการกระทำของเขาอยู่แล้วนะคะ แหมถ้าจะเปรียบเทียบกับคุณแมทภีรนีย์นี่ ต่างคนต่างก็เจอเรื่องราวหนักๆด้วยกันนะคะ แต่ที่แปลกก็คือคนในวงการบันเทิงเนี่ยตบเท้าออกมาช่วยไม่เหมือนกันค่ะ ก็คุณนะคะคิดเห็นยังไงนะคะ ก็สามารถลงมาคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้ค่ะ ยังไงนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า